อะไร
รับ
ฮะ
รับ
รับรับ รับเหรอรับเหรอ
หากสถานการณ์นะครับเป็นอย่างที่ทั้งสองท่านว่าเนี่ยก็คงจะก็เรียกว่าเป็นปัญหานะก็เรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ นะครับที่จะเกิดขึ้นและแน่นอนนะประชาชนคนไทยก็จะถูกต่อต้าน ถามว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องการเมืองไหมไม่ใช่ เป็นเรื่องการเรียนการสอนความรู้ นะครับที่ต้องพึงปฏิบัติและทั่วโลกก็ทำหลักการเดียวกันหลักคิดเดียวกัน ไม่ใช่ทำเฉพาะประเทศไทยบอกให้รัฐมนตรีเป็นการตัดสินใจอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รู้เอาบรรทัดฐานมาจากไหน นะครับที่ไหนในโลกก็ทำแบบนี้บ้างหยุดเรียนไป1 ปีหยุดเรียนไป2 ปีที่ไหนในโลกก็มีทำมา ไม่มีนะไม่มีที่ไหนในโลกเลย นะครับเขาก็เรียนการสอนปกติในสถานการณ์ที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ก็แต่มันก็ดีอย่างนึงก็เป็นแนวคิดที่ผิดแผก นะครับแนวคิดที่ผิดแผกที่เราให้ทำให้เห็นอีกชั้นความคิดหนึ่งของนัก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องเรื่องของการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ปรากฏว่ามีนักวิชาการเป็นระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ นะครับออกมาเรียกร้อง นะครับบอกว่าควรจะมีการหยุดเรียน อย่างน้อย1 ปีไปดูในเชิงปรากฏการณ์ผลกระทบที่เกิดขึ้นก่อนแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
อ่าน อะไร
ไม้สามารถแก้ได้โอ
อะไร
เอบอกเอสั่ง
ห้อง อะไร
โบ ครับ
ห้อง อะไร
รับ
ฮะ
รับ
รับรับ รับเหรอรับเหรอ อะไร อ่าน อ่าน อะไร
โท กู ครับ
มาดิ
รับ รออ่ะตอทัก
มาดิ
มันก็ตอบถูกแล้วอันแรกอะทัก
ลนลามลนลาม
เออเอาใหม่เอาใหม่
พอ
เงียบ ท่อง
เนี่ยอ่านหมดเนี่ยได้โทรศัพท์ใหม่เลย
เอามา
ในเชิงงานวิเคราะห์ปรากฏว่ามีนักวิชาการเสนอหยุดเรียนทั่วประเทศเป็นเวลา1 ปีเหตุเรียนออนไลน์ไร้ประสิทธิผลนะครับงานวิจัยชี้เด็กเครียดทำโดดเรียนกว่า 20% นะครับ รองคณบดีนะฮะมก.นะครับเสนอให้หยุดเรียนทั่วประเทศเป็นเวลา1 ปีเหตุเรียนออนไลน์ไร้ประสิทธิภาพ กระทบปฐมวัยนะครับปฐม นะมากสมพงษ์นักวิชาการด้านการศึกษานะครับเผยผลการวิจัยชี้เด็กไทยเครียดโดดเรียนออนไลน์กว่า 20% เปิดผลสำรวจทั่วโลกชี้ออนไลน์ เรียนออนไลน์1 ปี การศึกษาถดถอย 50% ชี้จี้ตรีนุชกล้าตัดสินใจเลิกกลัวเกินเหตุ นะครับ ศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับนะครับนักวิชาการด้านการศึกษาเปิดเผยว่าจากการที่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ปี 2019 นะครับอาจส่งผลกระทบแก่นักเรียนอาจต้องเรียนออนไลน์อย่างน้อย 1-2 ปีนั้น มองว่าอาจเกิดขึ้นได้จริงแต่ขณะ ที่ปัญหาใหญ่ของการเรียนออนไลน์คือเด็กทั่วประเทศโดดเรียนออนไลน์ 20% นะครับทำให้เห็นว่าการเรียนออนไลน์นะครับเด็กเครียดจนต้อง โดดเรียนดังนั้น ถ้ายังต้องเรียนออนไลน์อีก1 ปีคิดว่าการศึกษาไทยน่าจะเป็นห่วงอย่างมากทั้งในเชิงคุณภาพและการถดถอยด้านการศึกษาและคุณภาพทางจิต ทั่วโลก มีการศึกษาผลกระทบเรื่องของการเรียนออนไลน์ พบข้อมูลที่ตรงกันคือถ้าเด็กเรียนออนไลน์จะเกิดความถดถอยทางการศึกษา 20-50% ดังนั้นหากต้องให้เด็กเรียนออนไลน์ต่ออีก1 ปีเป็นทางเลือกที่ไม่เห็นด้วย นะครับการตัดสินใจที่จะให้เด็กเรียนออนไลน์หรือรูปแบบอื่นๆนั้น เป็นการตัดสินใจที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเด็ก และกระทรวงศึกษาธิการกำลังกลัว ตระหนกจนเกินไป นะครับศาสตราจารย์สมพงษ์ยังบอกอีกว่าระบบการศึกษาไทยเป็นระบบอนุรักษ์นิยมนะครับที่ติดกรอบระเบียบ ไปหมดบวกกับความกลัวการแพร่ระบาดโควิด -19 ทำให้ระบบการศึกษาหดตัวถดถอยจึงกลายเป็นความกลัวเกินเหตุทำให้การจัดการศึกษาไม่ตอบสนองกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสถานการณ์การปรับการเรียนการสอนนะครับ5รูปแบบที่สธ.กำหนด นะครับ แทนการสอบปกติทั้งหมดศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์กล่าวว่าในช่วงที่ผ่านมาเห็นเด็กติดโควิด -19 จำนวนหนึ่งแต่ไม่พบข้อมูลเด็กเสียชีวิตจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ดังนั้นอยากเสนอให้กระทรวงศึกษานำเงินสร้างโรงพยาบาลสนามหรือศูนย์พักคอยนะครับการติดเชื้อโควิด -19 ในสถานศึกษา มาจัดซื้อวัคซีนโควิด -19 ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเด็กจำนวนทั่วประเทศจะดีกว่าถ้าสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการยังไม่หาวัคซีนมาให้เด็ก ดึงเวลาโดยให้เด็กเรียนออนไลน์ สร้างความเลวร้ายต่อระบบการศึกษาของประเทศอย่างมาก นะครับเขาบอกว่าการเตรียมการ ที่มาของกระทรวงศึกษาธิการทำให้เห็นว่าการตัดสินใจต่างๆยึดส่วนกลางเป็นหลักไม่ได้ยึดโรงเรียน และ เด็กเป็นหลักเลยศึกษาธิการมองว่านะครับการออกนโยบายอย่าอะไรกระทบ การเมืองน้อยที่สุดเท่านั้นสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดผลเสียต่อ ชีวิต สุขภาพของนักเรียนอย่างมหาศาล กระทรวงศึกษาธิการจึงควรคำนึงส่วนนี้หรือไม่และมองว่าตรีนุชเทียนทอง นะครับหลานป๋าหนอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการติดอยู่กับระบบราชการติดอยู่กับงานการทำงานที่ต้องเกิดกระแสวิจารณ์ให้น้อยที่สุด ขอให้ตรีนุชอย่ากลัวเกินเหตุต้องกล้าตัดสินใจต้องคิดถึงผลเสียทางการศึกษาที่เกิดขึ้นกับเด็กและตลาดแรงงานด้วยอย่าคิดแต่ว่าต้องออกนโยบายที่ทำให้ ศึกษาธิการอยู่รอดปลอดภัย นะครับ จากการวิจารณ์เท่านั้น นะครับนท.สุภมิตรรองคณบดีคณะศึกษาศาสตร์และ พัฒนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วิทยาเขต กำแพงแสนกล่าวว่าต้องเรียนออนไลน์อย่างน้อย 1-2 ปีส่งให้เด็กเกิดการผลกระทบ นะครับ ในระดับปฐมวัย ในประถมศึกษาอย่างมากนะครับเพราะเด็กเหล่านี้ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีได้คล่องการเรียนต้องเน้น พัฒนาการเป็นหลักแต่ถ้าหากเด็กในปฐมวัยปรับประกาศนียบัตรนะครับปวชและประกาศนียบัตรปวส เรียนออนไลน์ต่ออาจจะไม่รับผลกระทบอะไรมากนัก นะครับ เพราะเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีอยู่มองว่าการเรียนออนไลน์เหมาะกับกลุ่มวิชาสังคมแต่ไม่เหมาะกับวิชาฝึกปฏิบัติคำนวณวิชาคำนวณ วิชาวิทยาศาสตร์ที่ต้องทดลองเรื่องต่างๆเพราะการเรียนออนไลน์นะครับเป็นเพียงแต่เสริมความสะดวกให้แก่เด็กสามารถเรียนได้ทุกที่ ทุกเวลาเท่านั้น นะครับเขายังบอกอีกว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะหยุดเรียนการสอนไป1ปี เพราะต้องเรียนออนไลน์ต่อการเรียนไม่มีประสิทธิภาพไม่มีคุณภาพ ซึ่งการเรียนทั้งระบบการศึกษาและการเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าจะช่วยให้การเรียนการสอนมีคุณภาพแต่หากหยุดเรียน1ปีมีผลกระทบเรื่องการเสียโอกาสและการเสียเวลาด้วย ดังนั้นไม่ว่ารัฐจะตัดสินใจอย่างไรขอให้คำนึงถึงประโยชน์ของนักเรียนเป็นหลัก ในเชิงงานสังเคราะห์นี่คือความคิดเห็นของอาจารย์สองคน ถูกของเขาไหมถูกทั้งหมดไหมไม่ นะครับมีเด็กนักเรียนที่กระโดดเรียนเนี่ยโดดเรียนเนี่ย 20% จริงไหมจริง แล้วที่เหลืออีก 80% นะครับเราจะเอาหลัก 80% มาเป็นมาตรฐานหรือเราจะเอาหลัก 20% ที่โดดเรียนแล้วทำให้นักเรียนหยุดเรียนทั้งหมด มาเป็นมาตรฐานอันนี้หุ้นส่วนลองพิจารณาดูนั่นคือข้อแรก ข้อที่2เขาบอกว่าหยุดเรียน1ปี หุ้นส่วนคิดว่าสถานการณ์โควิด -19 นี้ภายใน1ปีเนี่ยมันจบไหม หุ้นส่วนตอบผมใต้คลิปนะมันจบไหมใน1ปีอ่ะจบไหมโควิด -19 นี่มันจบไหม นะครับและเขาบอกว่า ตอนนี้ยังไม่พบว่าเด็กเสียชีวิตจากโควิด -19 เลย สงสัยไม่ได้อ่านข่าว สงสัยไม่ได้อ่านข่าว นะฮะสงสัยดูข่าวไม่ครบ นะครับ เขาบอกว่าการเรียนการสอนเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าหยุดเรียนจะมีคุณภาพมากขึ้นในต่างประเทศทำผลวิจัยทำให้ถดถอยเท่าไหร่ 20-50% ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ไปทั่วโลกขนาดนี้ทั่วโลกเขาใช้หลักคิดอะไรในการบริหารจัดการประเทศเขา การเรียนอ่านสอนไม่ว่าจะเป็นปฐมวัยมัธยมปฐม นะครับปวช ปวส ปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก หรือหน่วยงานหรือการอบรมอื่นๆใช้หลักการเรียนการสอนแบบออนไลน์ทั้งหมดเนี่ย ถามว่ามันจะดีเหมือนการไปเจอกันการไปสัมผัสกันมันไม่ดีเท่าหรอก นะครับแต่มันทำให้เราได้มีกิจกรรมในการทำ มันเห็นชั้นความคิด เขามองแต่สิ่งสิ่งเดียวในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าในโลกเนี่ยมันได้มีอย่างสิ่งสิ่งเดียวคือการศึกษาไม่ใช่ มันยังมีเรื่องของอาชีพความเป็นอยู่ความกินพ่อแม่พี่น้องสังคมเศรษฐกิจและการเมืองไม่ใช่ว่าการศึกษาอย่างเดียวเลยมันมีทุกอย่างรวมกัน นะครับบอกว่าไปตั้งโรงพยาบาลสนามสิเด็กป่วยก็เข้าโรงพยาบาลเด็กป่วยก็เข้าโรงพยาบาลแล้วถ้าเด็กตายอ่ะ ทั้งสองท่านรับผิดชอบได้หรือเปล่า และประเด็นคือเด็กตายความรับผิดชอบจะตกอยู่ที่ใคร เคยคิดสิ่งเหล่านี้บ้างไหม นะครับ ทำไม หลักคิดของประเทศไทยมันถูกหรือเปล่า ก็ถูกไม่ถูกไม่รู้ที่ผ่านมาองค์การอนามัยโลก มาทำสารคดีให้ยึดหลักคิดของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 และเป็นแบบอย่างไปทั่วโลก ถ้าเฮงซวย องค์การอนามัยโลก ก็คงซวยด้วยเฮงซวยด้วย นะครับ นั่นหมายความว่าเป็นสถานการณ์อะไรดีที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบัน ถามว่าโควิด -19 จะจบเมื่อไหร่มันยังไม่จบง่ายๆจนกว่าอะไรจนกว่ามหาอำนาจจะหยุดขายวัคซีนจะเล่นสงครามวัคซีนจนหยุดขายวัคซีนก่อน เมื่อนั้นถึงจะหยุด ตอนนี้มันคือสงครามไวรัส ถามว่าการเรียนการสอนกับชีวิตเด็กอันไหนสำคัญกว่ากันเทียบระหว่างสองอัน มันเห็นอะไรชั้นความคิดของมนุษย์ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องรักษาคือชีวิต ของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่อะไรป้องกันได้ก็ป้องกัน ข้อเสียของมันมีไหมมี ในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดีมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาความดีและความเสียมาใช้อย่างไร เด็ก 20% นะครับ โดดเรียนใช่ไหมใช่ยอมรับ อีก 80% น่ะมันก็เรียนอยู่นี่ ผมถามครูปรีชาว่าครูปรีชาการเรียนออนไลน์เป็นยังไงโอ้ยมีปัญหามากเลยครับ เด็กที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วครูทำยังไงอ่ะ ก็บอกครูก็ต้องไปวิ่งตามบ้านต่างๆเอาการบ้านไปให้ทำสอนออนไลน์ให้เด็กหาทางทำ หาทางสอน หาวิธีทางทุกวิถีทางเพื่อที่จะสอนเด็ก สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะการเรียนการสอนนะครับ วันนี้ถ้าคุณเดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้า สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อก่อนนี้เราไม่เคยสวมหน้ากาก เดินใกล้ๆกันได้เราต้องมาเว้นระยะห่างทางสังคม เรื่องการเรียนการสอนตอนนี้ทั้งประเทศปิดหมดหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ อาจารย์ก็ดูข้อมูลเพียงข้อเสียส่วนเดียว ไม่ใช่ทั้งประเทศหยุดการเรียนการสอนหยุดเฉพาะในพื้นที่สีแดงเท่านั้นนะ พื้นที่สีอื่นก็ยังอยู่ปกตินะก็ยังเรียนกันตามปกตินะ มีพื้นที่มีปัญหาเฉพาะพื้นที่สีแดงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้บอกโอ้ยปิดทั้งประเทศหยุดเรียนทั้งประเทศเรียนออนไลน์ไม่ใช่ <coughs> นะครับ จึงมามีการแบ่งระดับเกรดไง ตอนนี้มันล็อกดาวน์ทั้งประเทศไหมมันก็ไม่ได้ล็อกดาวน์ทั้งประเทศล็อกดาวน์เฉพาะพื้นที่สีแดงเท่านั้นไง นั่นหมายความว่าผลกระทบจะเกิดเฉพาะพื้นที่สีแดงและจะไปเหมาทั้งประเทศเหมือนกันหมดไม่ใช่ นะครับสิ่งเหล่านี้ผมจึงเรียนหุ้นส่วนในเชิงงานสังเคราะห์ให้ทราบ ตอนนี้รัฐบาลทำมาถูกหรือยังถูกแล้วถูกแล้วดีที่สุดแล้ว นะครับ พ่อแม่จากไม่เคยดูแลลูกกลับต้องมาดูแลลูกต้องมาสนใจลูกบางคนก็ไปสอนเนี่ยที่เห็นในคลิปมาสอนเด็กไม่รู้ก็ต้องรู้ไม่เข้าใจ ได้เข้าใจลูกมากขึ้นได้สอนอยู่ใกล้ชิดลูกมากขึ้นความผูกพันไม่เรียนก็ต้องเรียน เด็กมันวัยนี้มันก็ต้องอยากที่จะวิ่งเล่นสนุกแต่เขามาได้เรียนวันละกี่วิชา8วิชา ลูกผมได้เรียนวันละ8วิชา เรียนเสริมอีกต่างหาก2วิชาต่อวันก็10วิชาต่อวัน นะครับผมก็ถามเขาดูนะบอกว่ารู้สึกยังไงเรียนออนไลน์จะหยุดเรียน1ปีก็บอกหยุดเรียนก็ได้ไม่มีปัญหาแต่หยุดเรียน1ปีเนี่ย สิ่งที่ตามมาซะอะไรทราบไหมฮะ เด็กในชั้นในวัยเดียวกันเฉพาะในประเทศ ต้องล้าหลังเด็กประเทศอื่นๆไป1ปี ถ้าโควิดไปต่อก็ล้าหลังไป2ปีนั่นหมายความว่าเด็กเหล่านี้จะไม่สามารถไปสอบเรียนต่อต่างประเทศได้และประเทศไทยจะล้าหลังเรื่องการศึกษาไป2ปี เอาไหม คุ้มหรือเปล่า คนที่เสนอมาเอาลูกท่านหยุดเรียนเลย ลูกหลานท่านน่ะมีอยู่อ่ะเริ่มต้นตัวแบบหยุดเรียนไปเลยครับ ให้ล้าหลังกว่าคนอื่นไป2ปีไปเลย นะฮะ แล้วเด็กๆอยู่บ้านก็ไม่ต้องทำอะไรฮะ วิ่งเล่นอยู่ในบ้านอยู่ในตรอกในรูอยู่แค่นั้นไม่ต้องไปเรียนรู้ไม่ต้องไปจับอินเทอร์เน็ตไม่ต้องไปเรียนหนังสืออยู่บ้านเฉยๆผู้ปกครองเห็นว่าไงฮะ ไอ้หลักคิดการเรียนออนไลน์มาจากไหน คือตอนเรียนในระดับปริญญาโทเนี่ย ผมเรียนออนไลน์ นะครับในสาขาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมืองที่มหาวิทยาลัยรังสิต ตอนนั้นเมื่อประมาณ10กว่าปีอ่ะ10ปีที่แล้ว การเรียนออนไลน์เป็นเรื่องใหม่มาก นะฮะในประเทศไทยเรียกว่าไม่ค่อยยอมรับกำลังเริ่มมีการยอมรับกำลังเริ่มมีการเรียนที่แรกเลยม.รังสิต นะครับนำหลักคิดของต่างประเทศมา ปรากฏว่าในต่างประเทศก็ทำมานานแล้ว นะครับ พอเกิดสถานการณ์โควิดจึงให้นำหลักคิดนี้มาใช้เพิ่มเติมด้วยสถานีวิทยุโทรทัศน์ ของรัฐที่ไม่ได้ใช้ ก็เอามาใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์ ใช้หลักโครงการ โทรทัศน์ดาวเทียมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในสมัยรัชกาลที่9ที่ทรงทำไว้มาใช้ ก็ได้ประโยชน์อย่างมาก เด็กดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆค่าเทอมก็ต้องขอให้รัฐบาลลดเขาก็ช่วยลด นะครับ ถ้าบวกกันเวทกันไปหยุดเรียน1ปี ไม่ยากเลยฮะญาติพี่น้องนะฮะลูกหลานนะฮะของอาจารย์ทั้งสองท่านหยุดเรียนไปเลยฮะหยุดเรียนไปเลย1ปี นะเพราะมันเฮงซวยสังกะบวยห่วยแตกหยุดเรียนไปเลย1ปีเอาเพิ่มไป2ปีไปเลย นะฮะ เริ่มต้นจากบุตรหลานของท่านก่อนนะแต่บุตรหลานผมไม่เอาอ่ะผมก็ยังให้เรียนต่อไปมันจะดีเท่ากับภาคปฏิบัติการไปลงพื้นที่เอาลูกไปเสี่ยงนอนบนถนน นะครับไปวิ่งเล่นอยู่ในโรงเรียนแล้วไปเสี่ยงกับโควิด -19 ตอนแรกๆเนี่ยเปิดเนี่ยผมบอกโอ้ผิดนะน่ะ ผิดไปเปิดตอนการแพร่ระบาดอีกรอบหนึ่งกำลังกลับมาเพราะตะวันตกกำลังเล่นสงครามโควิด -19 สงครามไวรัส แล้วเพื่อขายเร่งขายวัคซีนเอาลูกหลานเราไปเสี่ยงเพื่ออะไร ตอนแรกๆโรงเรียนถูกบังคับให้เปิดปุ๊บสิ่งที่ตามมาโรงเรียนก็สลับเรียน ครึ่งหนึ่งเรียนอาทิตย์นี้เรียนนะอีกครึ่งหนึ่งห้อง หากสถานการณ์นะครับเป็นอย่างที่ทั้งสองท่านว่าเนี่ยก็คงจะก็เรียกว่าเป็นปัญหานะก็เรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ นะครับที่จะเกิดขึ้นและแน่นอนนะประชาชนคนไทยก็จะถูกต่อต้าน ถามว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องการเมืองไหมไม่ใช่ เป็นเรื่องการเรียนการสอนความรู้ นะครับที่ต้องพึงปฏิบัติและทั่วโลกก็ทำหลักการเดียวกันหลักคิดเดียวกัน ไม่ใช่ทำเฉพาะประเทศไทยบอกให้รัฐมนตรีเป็นการตัดสินใจอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รู้เอาบรรทัดฐานมาจากไหน นะครับที่ไหนในโลกก็ทำแบบนี้บ้างหยุดเรียนไป1 ปีหยุดเรียนไป2 ปีที่ไหนในโลกก็มีทำบ้าง ไม่มีนะไม่มีที่ไหนในโลกเลย นะครับเขาก็เรียนการสอนปกติในสถานการณ์ที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ก็แต่มันก็ดีอย่างนึงก็เป็นแนวคิดที่ผิดแผก นะครับแนวคิดที่ผิดแผกที่เราให้ทำให้เห็นอีกชั้นความคิดหนึ่งของนักวิชาการในประเทศไทย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แค่หลับตาฝัน ทุกวันฉันยังเป็นห่วง แม่กล่องดวงใจ ให้ปลอดภัยก้าวไปด้วยกัน ขอแค่วันนี้ ที่เราต้องสู้กับมัน ก้าวไปพร้อมกัน ไม่ต้องหวั่นอุปสรรคใดๆก็ตอนเกิดมา ไม่มีอะไรติดตัว ทำดีทำชั่วติดตัวนั้นมาทีหลัง มันขอแค่วันนี้ ขอให้ใจเรามีพลัง หลายคราเราพลาดพลั้ง จากเรื่องราวต่างๆนานา มันก็แค่โรคภัย ที่เราเจอมันเหมือนกัน ไม่ว่าเธอว่าฉัน เหมือนกันทั่วแผ่นดินไทย มันก็คือปัญหา ที่เรา ต้องทำใจ ไม่รู้อีกนานเท่าไร แต่เราจะก้าวไปพร้อมกัน มันก็แค่ปัญหา ปัญญามันอยู่ที่ตัว จิตอย่าคิดกลัววิตกให้มันมากไป เพราะว่าชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ขอให้ผ่านวันเลวร้าย แล้วเราจะก้าวไปพร้อมกัน มันก็แค่โรคภัย ที่เราเจอมันเหมือนกัน ไม่ว่าเธอว่าฉัน เหมือนกันทั่วแผ่นดินไทย มันก็คือปัญหา ที่เราต้องทำใจ ไม่รู้อีกนานเท่าไร แต่เราจะก้าวไปพร้อมกัน มันก็แค่ปัญหา ปัญญามันอยู่ที่ตัว จิตอย่าคิดกลัววิตกให้มันมากไป เพราะว่าชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ขอให้ผ่านวันเลวร้าย แล้วเราจะก้าวไปพร้อมกัน แค่มีเธอมีฉัน ในวันที่ต้องทำใจ แค่ห่างกันเพียงกายแต่ใจเรานั้นไกลกัน แค่มีเธอมีฉัน ในวันที่ต้องทำใจ แค่ห่างกันเพียงกาย แต่ใจเรานั้นไกลกัน แค่โควิดภัยพา เราจะผ่านไป พร้อมๆกัน แค่โควิดภัยพา เราจะก้าวไปพร้อมกัน